สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้องพ้อกันในวันที่สี่เดือน ธันวาสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง วันนี้น้องกรสิไปเที่ยวบุญพระธาตุอิงหัง อ้ามสิไปกับไผลูก
ไปแม่ละงาม
ไปจักคน ไปหาคน สิไปหาคนเพิ่นวะ
เอา
ขี่รถไฟไป
ขี่รถนู่นนี้
ขี่รถลุงฮิป
เอา
เฮ็ดหยังซะเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังใส่รถนะ
โอ้ถือสบาย
เอา ตู้บาย
สบายดีลูก
แม่นุ่มมานั้นแม่
โตพอสิบ่กินบ่ซะ
หาแม่หลายเป็นนุ่ม
นะเอาไว้แล้วแหละไว้ใช่กะ บ่ทอนไว้ทางหน้าบ่ได้ได้ไว้ทางหลังนี่นี่นี่ไว้นี่ไว้นี่ ไว้ทางนี้ หยุดหยุดหยุดให้มินเอาไปอันนั้นก่อนไอ้มินเอาไป สละ ขึ้นไปเก็บเอาหมดนะ มันบ่มีน้ำนะบ่ได้ว่าอยากใช้แนวอื่น เก็บออกเออ
เอาไปไว้หาน้
เออเอาไปไว้หาน้ำเก็บออกลูก มันบ่มีหนน้ำนะตัวใดก็บ่มีหนน้ำ อ่า
ำไปบ่เบิดได้
ไปเอาไปแล้วจังมาเอาใหม่ไป
เอาไม่มี
ไป เออเก็บออกเก็บออก ให้ป้าเนี่ย
ว้ายเฮ้ นี่มันนั่นทา
อ้าวเก็บได้ไหม
เก็บผัก
เก็บไปแล้วแล้ว
แม่นั่นแม่แม่แม่ พี่น้องเขาให้
ใส่ตัวนี้ได้ลูก ร้อย พี่เกิดบางครั้งมันใส่ตัวนี้ใส่พอ กินเบียร์บ่
เอามาแม่ อันนี้อะไร
เฮาน่ะขอนั่งในได้เฮาน่ะ
ขึ้นก้อนได้เปรียบป้าขึ้นก้อนโลดสั้นเลยโอ้ย
บ่ไหวน้องนี่
มันมันไกลเลย
ไกลเพื่อ คุณน่ะติ
เออพุ่นอีกบ่ใช่ก็ตามลูกบ่ใช่ก็ตาม
เอาลงบ่คู่นี่น่ะ
น้องไผ่
เกือบจะคู่อัน
นี่เด้นี่คู่หนึ่ง
จะไปจะคู่เกือบเดี๋ยวนี้
นมไผ่
นมโตใด ของน้อง แม่นหมดแล้วนี่
เอามายังไง เอามากินน้ำได้
โอ้ย
เอาไว้ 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 ให้เอื้อยแน่
ตัวนี้
เออ
นี่กินกินน้ำนมเปรี้ยวน้ำ
เอ้ย ให้ข่อยกินแน่
ให้ป้าแน่
โนโน่
โอ้ยป้าขอกินขนมห่อนยัง
โนโน่
โนโน่มันขมได๋
มันขม โอ้ย
บัดอันนี้บัดให้ป้า โอ้ย ป้าสิบ่ได้ให้กินกะต้มจักเทื่อ
มาหลังนี้
มาหลังนี้เถอะ ถามออนดู ออนสินั่งไส
นี่
ออนน่ะสินั่งไส ถามออนดู ออนสินั่งไส
แค่จุบน้ำมาเสร็จนะลูก
แม่มา
ชูนั่งอิงนะเบิ่ง
แม่นั่งไหนบ่
แม่ก็นั่งในนำหำนั่นแล้ว
ไปฮอด
จักหน่อยแม่สิเข้าไป
มันนั่งจังได๋
เอาแค่จุบน้ำมันมานะลูก มาเสร็จดูน่ะ นั่งอิงนะ
เอาน้ำนั่งจังได๋ นั่งจังได๋
อีเอื้อยอ้าบอกให้ใส่ โอ้ย เอาไปใส่ตัวนี้
แม่
โดย
มา
เดี๋ยวแม่เฮ็ดกินกันเด้อ
เต็มแล้ว
รถเต็มแล้ว
รถเต็มแล้ว
ให้แม่นั่งไสซะ แม่นั่งนอกบ่ มานั่งกับอามินบ่
ให้แม่หล่าคนงามนั่งนอกโลด รถเต็มเลย
รถเต็มแล้ว
บักหำก็สิไปนั่งนอกคือกัน
ตกนะเฮ้ย
บ่ บ่ แม่ก็นั่งในแล้วลูก ขึ้น ขึ้น
แม่มา
มาอีกใน ถ่าลุงกี้
เดินไปนั่งนอกลูก
บ่ได้ลูก บ่ได้ บ่นั่งนอกเด้ ให้ไปเปลี่ยนใส่ กินนมอีกแล้ว เบิ่งข้างหลังหน่อยติ
อ๋อ
เต็ม
แม่ นม
แพงไว้กินไร
อันนั้นเอาให้เอื้อยเลยเด้นั่นน่ะ เอื้อยขอเอาให้เอื้อยเด้นั่นน่ะ
เอามาเอื้อยบ่ เออ เอื้อยให้ ของทำกันยัง บ่ดูด ตัวนั้นไผบ่ดูด แต่ซุมนี้ดูด
สิพากันไปบุญพี่น้อง ไปบุญพระธาตุอีฮัง จักคนอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่คน สิบสี่ชีวิตพี่น้อง สิบสี่คนพี่น้อง สิไปบุญ เต็มรถแน่นอนงาน อย่าลงมา อย่าลงมา
แม่
ใส่ทรงเดิมแล้วมันติดมันคือเดิมบ่ เออเครื่องมันคือเก่า
ตามมา
เปลี่ยนแต่ต่อดังปันยันเครื่องแบบ
มานั่งไปกับไผนี่ รุ่นปะ
กับเราแปลง แอล อี ดี นี่
เรือรถมาขาน้องอยากนอน เฮ้ยเกิดพะหน้าโอ้ยยามอนไงนะก้นละหันน่ะ
เฮาน่ะคักแต่แบบนั้นนะ แบบทางหน้ามันเป็นด้ามเจาะรถไอ้เจ้า มัน มันแหละคักมันมันแหละบ่คือดิฟ
มันไปตอนนั้นมัน มันเขาไปเบิ่งเพราะว่า
ส่วนเราเปลี่ยนรถบ่วะ
อ้าวไป
มื้อนั้นนะ
เออยังยังลุงกี้เนาะยังลุงกี้ ลุง ลุงกี้กับแม่ใหญ่ เออสิบห้าคน เออ เออถ่ายอยู่เฮือนแล้วบ่ อืม
อ่ามีแต่หมูโอ้ย
<laughs> มีแต่
โอ้ได้ลูกออกได้คน คนนั่งเนี่ย
คืนเบิ่งดูเฮ้ย นานคืนเบิ่งเจ้านะ ได้อยู่ดอกขึ้นได้อยู่ดอก
ได้ที่ขายก่อน
นั่งอยู่ในเจ็ด อยู่หลังแปด สิบห้าคน
อย่าไป
โอ้ย มึงมาม่าจะใช่อีกนะ
อืม
ปวดสูงตัวไปเนี่ยตัวโง่เลย
อืม
มาอยู่ว่าสิบมื้อ
พี่เขาที่ออกบ่
เมื่อขาดู
ชุดชุดบริษัท
ลงว่าอยู่เทิงเนาะใช่
จังมีแต่ยังเต็มอยู่
ใส่สุด
งานเล็ก ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ เข็มมาแล้วแม่ อืม
อาผ้าว่าอยู่กองสะอาดปวดเอาลูกกองสะอาด
จะไปเที่ยวงานกันนะคะ ป้าที่อยากประเด็กไปทางนอก
เองไหม
ป้าที่อยากประเด็กแค่ทางนอก
อาร์ตมาแล้วนะ
อาร์ตชาโรเดอร์อาร์ตไดรัสเดอร์อาร์ตทางนอกกันเต็มเหมือนกัน
ทางในห้า ทั้งหมดเป็นเจ็ดทางใน เออได้ มันสิเป็นหยัง แต่เขาเจ้าไปกรุงเทพรถเหมาแต่กี้เด้ซะ
พากันไปถือเงินคนละจักแสนนี่เหรอ ระวังเขากรีดกระเป๋าเด้อ
<laughs> มีแต่บัตรเครดิตบ่
มีแต่บ่ได้เนาะ เดี๋ยวแต่ขี้ฝุ่นแล้วง่ายง่อง โลกโลกแล้วก็ว่าบ่ให้ไปลงมา
โมงแล้ว พากันไปเที่ยววันนี้พี่น้องเอ้ย
ไปกันสิไป
เอาเด้อบ่ได้
ยายนี่ไปจอนี่ได้นี่
หนังไม่ใหญ่ตอน คุณโน่คนนั่งแค่มันเท่าพวก
โน่
อืม
เอาแข่งนะ
มานั่งวางกลางนะนะยับขึ้นไป
แม่ซ้อน
ไปแล้วสิบห้าคนพี่น้อง
ไปพี่น้องไป
ไปไป เจ้าก่อนนั่งในกับแม่ รถกำลังสิออก ไปเที่ยวงานพระธาตุอิงฮังอยู่กับ แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายของบุญเพิ่น มื้อนี้เป็นมื้อที่ ที่สี่ที่ห้านี่แหละเนาะบุญเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบ จนฮอดวันที่ห้าหกมื้อเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่ห้า มื้ออื่นเป็นมื้อที่หกมื้อสุดท้าย
มันมีมาบ่ได้มืดนะ
ปะเฮาก็สิไปหา เอาควายกินน้ำก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี